สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของพ่อเมืองกาญมาฝากค่ะ แนวทางเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ เรียกร้องกันมาเยอะนะคะ ว่าให้เซียนส่องฟ้าวนำเสนอแนวทางของพ่อเมืองกาญ วันนี้นะคะ ได้รู้ได้เห็นพร้อมกันแล้วว่าเก้าหางอันตรายในงวดนี้นะคะ จะมีตัวใดแน่จังใดนะคะ ก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะ ไผเข้ามาแล้วนะคะ เซียนส่องก็ฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้วผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่นะคะ ยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งกะฝากกดไว้นำแน่นะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆค่ะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมื้อค่ะ อ่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะคะ เฮาไปเบิ่งกันดีกว่าว่างวดนี้นะคะ พ่อเมืองกาญปล่อยตัวใดมาแน่ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็กลับมาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ กลับมาสู่สถานการณ์ปกติแล้วนะคะ กลับมาลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันแล้ว หลังจากที่เซียนส่องนะคะ ได้หยุดไป 2 วันเต็มๆนะ <laughs> บางท่านบางคนโทรมาถามนะคะว่า โอ้ย ว่าแม่นไหลไปทาง ไหลไปนำสงกรานต์แล้วบ่น้อว่าซั่น ไหลไปนำเลขวันที่ 16 แล้วบ่น้อว่าซั่นเด้ อยากสิไหลไปนำอยู่คุณพ่อคุณแม่ โอ้ย เงือดหลาย เงือดคักเงือดแน่ เป็นจังใดคือเป็นจังซั่นซั่นดีเลขหั้นนะ โอ้ แต่ว่าออกงามอยู่ดิ แต่ว่ามันเหนือความคาดหมายแน่จักหน่อยนะคะ เป็นเลขที่งามอยู่พอสมควรสำหรับเลข 85 เนาะ บ่ออกมาโดนแล้วนะคะ กะมาลอยหลังค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขา 85 ว่าซั่นล่างหั่นนะ เลขบนออก 227 ว่าซั่น โอ้ย สิเป็น 447 ก็บ่แม่นดิ สองงวดแล้วเฉียดไปเฉียดมากับเลขสามตัวตรงนี่ โอ้ย อะ จังใดกะ ถ้าบ่เซาซื้อก็คือสิถืกอยู่ดอกเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ จังใดกะงวดเมื่อกี้นะคะ กะขอยินดีกับทุกท่านทุกคนนะคะ ที่โชคหมานก็แล้วกันนะคะ สำหรับผู้ใดที่พลาดไปนะคะ บ่โชคนะคะ กะบ่เป็นหยังค่ะ คุณพ่อคุณแม่ตามต่อเอาใหม่นะคะ เอาแล้วเอาอีกเอาใหม่ได้นะคะ ถ้าใจยังมักอยู่กะเดินหน้าต่อไปนะคะ มื้อนี้นะคะเซียนส่องกะได้แนวทางของพ่อเมืองกาญมาแล้วนะคะ สำหรับเลขดับตรงล่างเก้าหางอันตรายเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของพ่อเมืองกาญก็เอาอยู่อีกงวดนะคะ ก่อนสิโชว์งวดใหม่ก็ขอทวนก่อนแล้วกันเนาะ นี่ ว่างวดที่ผ่านมานะคะ พ่อให้ตัวไหนนะคะ แล้วเอาอยู่จริงไหมนะคะ สำหรับแนวทางของพ่อเมืองกาญก็ตามชื่อเลยนะคะ เลขดับตรงล่างนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา พ่อให้มามีเลข 49 52 65 78 81 94 07 10 และกะ 23 เนาะ ผลปรากฏว่านะคะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ เลขออกไปที่ 85 นะคะ กะในเก้าหางนี่บ่มี 85 ก็แสดงว่าเอาอยู่อีกงวดนะคะ ซอย FC ลดต้นทุนได้อีกแล้วนะคะ สำหรับแนวทางของพ่อเมืองกาญ นี่ก็คือเป็นที่มาที่ไปนะคะ ว่าทำไม FC ถึงเรียกร้องกันนักกันหนานะคะ ให้เซียนส่องฟ้าวนำเสนอนะคะ เพิ่นกะสงสัยอยู่ดอก เลขออกมาสองมื้อแล้ว หาพ่อเมืองกาญงวดใหม่ หาจังใดก็หาบ่พ้อว่าซั่น พ้อจังใดล่ะคุณพ่อคุณแม่ หนูยังบ่ทันได้ลงนะ <laughs> กราบขอโทษขออภัยในความล่าช้าด้วยกันละกันนะคะ อ่ะ มาดูงวดใหม่กันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เซียนส่องจะขอนำเสนอนะคะ งวดวันที่ 2 เนาะ เลขออกวันที่ 2 พ.ค. 68 นะคะ วันที่ 1 เป็นวันแรงงานนะคะ เพิ่นก็เลยไปออกวันที่ 2 นะคะ ใครอยากจด จดตามได้เลยนะคะ เตรียมสมุดปากกามาได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเซียนส่องจะขออนุญาตเขียนและก็อ่านให้ฟังก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ตัวเลขให้ได้เบิ่งได้แคปกันอีกรอบหนึ่งเนาะ เห็นไสล่ะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ โอเคนะคะ ปากกาไปใส่แล้ว บ่ได้เฮ็ดงานมาสอง <laughs> ค่าไปนำงานเครื่องเสียงนะคะ หมอลำเครื่องเสียงเพิ่นละบัดนี้ บ่ได้หลับได้นอน คุณพ่อคุณแม่ ไปยามมื้อคืนแม่นบ่ กลับมาก็เช้าจั่งซี้ ก็ได้บ่นอนก็บ่ได้นะคะ ถ้าหนูบ่นอนสมองหนูบ่ทำงานนะคะ แล้วก็พอนอนตื่นเสร็จก็ไปต่ออีกจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้ลงคลิป ก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คาเดินทางอยู่ คือจะบ่ทันได้ฟ้าวกันปานใดพร้อมหั้นนะ ก็เลยได้มาลงกันในมื้อนี้นะคะ เลขดับตรงล่าง พ่อเมืองกาญ ประจำงวดวันที่ 2 พ.ค. 68 นะคะ ตัวแรกค่ะ ดับตรงล่างนะคะ งวดนี้ตัวแรกก็คือ 98 ค่ะ 01 สายตาสั้นเด้บาดนี้ 14 14 27 30 43 56 69 ตัวสุดท้ายนะคะ 72 ค่ะ โอเค 72 อ่ะ มี 98 01 14 27 30 43 56 69 แล้วก็ 72 นะคะ ดับตัวตรงล่างอย่างเดียวนะคะ ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ค่ะ นี่ เปิดงวดมานะคะ แนวทางแรกที่ FC ต้องการก็คือของพ่อเมืองกาญนะคะ และก็ถ้าผู้ใดนะคะ อยากให้เซียนส่องฟ้าวนำเสนอ ฟ้าวตามแนวทางของไผกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จวดๆ กันนะ วันนี้ก็จะอัดคลิปลงให้เยอะหน่อยละกันเนาะ เป็นการ <laughs> ขอโทษนะคะ ที่ 2 วันไม่ได้ลงคลิปไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่รอของใครอยู่คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็งวดเมื่อกี้เนาะ โอ้ย นายใหญ่เฮาหันเลขวิ่งหัน คุณพ่อคุณแม่ เข้าอีกแล้วนะคะ เลขจับคู่กับเขา เข้าไปที่บนนะคะ งวดนี้นะคะ ฟันบนไปที่เพิ่นให้บน 2 บ่ วิ่งบน 2 บ่ จับคู่ 27 เข้าเต็มๆ คุณพ่อคุณแม่ อยากได้ไป เพิ่นปล่อยมาแล้วดิ สินำเสนอเลยบ่ คอมเมนต์บอกเซียนส่องแน่ว่าอยากได้หรือยัง ถ้าคอมเมนต์ มีคอมเมนต์รอหลาย มีคอมเมนต์อยากได้หลาย หนูกะจะฟ้าวออกมาให้เบิ่งคลิปถัดไปนี่โลดเอา คอมเมนต์ไว้นะคะ คอมเมนต์เยอะๆ นะคะ เซียนส่องจะได้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะได้นะคะ หนูจะเฮ็ดลงให้นะคะ เอาไปเบิ่งกันแบบไวๆ นะคะ เอาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เลยก็ว่าได้เนาะ งวดนี้เพิ่นแฮ่งมั่นใจ คุณพ่อคุณแม่ ให้เลขวิ่งบนล่างจับคู่มาให้อีกคือเก่าหั่นล่ะ อ่ะ ยังไงใครรออยู่คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เอาแนวทางของพ่อเมืองกาญไปก่อนนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ เลขดับตรงล่างจัดมาให้แล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆ หน่อยนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านหลายคนนะคะ รอแนวทางของพ่อเมืองกาญในงวดนี้นะคะ หลายคนนะคะ และก็มีหลายคนคือกันที่รอแล้วหาคลิปบ่เจอนะคะ คลิปมันบ่เด้งบ่แจ้งเตือน จั่งใดผู้ใดที่ผ่านมานะคะ เข้ามาเบิ่งเข้ามาเห็นแล้ว ฝากกดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆ ท่านอื่นนะคะ ที่เพิ่นรออยู่นะคะ ได้หากันง่ายๆ เนาะ ได้เห็นคลิปนี้นำกันนะคะ อ่ะโอเคนะคะ แนวทางของพ่อเมืองกาญเรียบร้อยชัดเจนแล้วนะคะ ฝากเอาไว้พิจารณา ใครชอบเลขดับก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ ใครไม่ชอบคลิปนี้ไม่ชอบเลขดับนะคะ ก็ผ่านไปก่อนนะคะ รอเอาคลิปเลขเด่นนะคะ ตัวเด่นก็ได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมักนำเพลินบอมักจังใดลองพิจารณาเบิ่งเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วเซียนส่องจะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ฝ่าวเฮ็ดแนวทางอื่นๆลงให้นะคะ คือจังที่บอกรอของใครอยู่คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ จะฝ่าวตามฝ่าวนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน แล้วก็ก่อนจะปิดคลิปก็ขอฝากคำแน่นะคะครีมหนาสวยหนาใสนะคะ มีพร้อมส่งนะคะ ทั้งครีมนะคะ ทากลางคืนนะคะครีมกลางคืนนะคะฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนะคะ ช่วยได้นะคะทาแค่ก่อนนอน 2-4 กระปุกขึ้นไปนะคะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจน เซรั่มก็มีพร้อมส่งนะคะ เซรั่มจะเป็นตัวไปช่วยทำให้ครีมนะคะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และกะเฮ็ดให้เห็นผลไวยิ่งขึ้นนะคะ และกะที่สำคัญเพิ่มสรรพคุณมากก็คือ ช่วยให้ผิวหน้าเต่งตึงนะคะ มีหนามมีนวลและกะห้อยตีนกาห้อยเหี่ยวย่นเนี่ยตื้นขึ้นนะคะ เพิ่มสรรพคุณมาเนาะ ส่วนครีมกันแดดนะคะ ก็มีพร้อมส่งนะคะ กันแดดตัวนี้จะช่วยเรื่อง มีผสมรองพื้นไปด้วยช่วยป้องกันแสงแดดเว้าไปเนี่ยสมองตันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยสร้างเป็นแท้กันแดดนะคะ เป็นกันแดดผสมรองพื้นนะคะ ทาปุ๊บหน้าขาวสว่างกระจ่างใสขึ้น 1-2 ระดับแล้วก็เฮ็ดให้เฮานะคะ ป้องกันแสงแดดเมืองไทยได้พร้อมนะคะก็ฝากอำแนวใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่เซียนส่องลงไว้ให้กันแล้วกันนะคะ คลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะเซียนส่องขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเฮาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ